ผ่านตรงนี้เนาะ เพราะ Python จะเจออันนี้ค่ะ คุณอ้อมเราพร้อมแล้วนะคะ เพราะว่าลูกเนี่ยเรียน coding มาไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ก็ดี MakeCode ก็ดี code dot org ก็ดี Scratch ก็ดีช่ำแล้วเนี่ย มันจะสามารถไป Python ได้ค่ะ เพราะ Scratch ที่ดี Blockly ที่ดีจะไปจะนำไปสู่ Python ที่ดีเนาะเหมือนถามว่าทำไมนะคะ เพราะว่าข้อดีของ Scratch เนาะมันเป็นสีไง if else if else เป็นสีเป็นสี เลยทำให้เด็กมองทุกอย่างเป็นภาพทำซ้ำพอมองทุกอย่างเป็นภาพทำซ้ำเนี่ย เขาจะสามารถไป Python ได้ดีขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างของเกมที่เป็นเกมแบบ ball bounce นะคะ คุณอ้อมคะอ่านและประมาณ สิบถึงสิบสอง ปีที่คุณอ้อมพูดมาทั้งหมดเนี่ยลูกผ่านหมดแล้วค่ะ เลิศ very good อ่าถึงเวลาแล้วที่เราจะไปเขียนโค้ดแบบพิมพ์ดีดกันค่ะ Python ก่อนเนอะเออจากภาษา Python ก่อน ถามว่าทำไมผ่านตรงนี้เนาะเพราะ Python จะเจออันนี้ค่ะ